Hangout Beidou เริ่ม Hangout เนี่ยเราสามารถ teleport มาที่กองเรือของ Beidou ได้เลย เมื่อมาถึงเนี่ยเราจะถูกลูกเรือของ Beidou เนี่ย
Your strength and your character.
ชื่นชมเรามากมายและ
So please, don't take it the wrong way.
เป่ยโตจะพาเราแยกออกมา แล้วเราจะเจอทางแยกแรกเนี่ยที่เป็น choice เกี่ยวกับชีวิตทุกคนบนเรือน่าสนใจ หรือเรื่องของอินาซุมะอ่าในครั้งนี้เราเลือกจากว่าชีวิตบนเรือน่าสนใจก่อน แล้วตอน นี้เนี่ยเขากำลังรับสมัครลูกเรือใหม่กันอ่ามันจะมีสองทีมคือทีมโล่และทีมหอก
Which team is for you?
เราเลือกทีม โล่ก่อน
As I
จากนั้นเป่ยโตจะให้เราไปคุยกับ
Hmm.
เอ็น พีซี
That can certainly be a problem at sea,
สามคนเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตบนเรือตั้งใจอ่านให้ดีเพราะจะมีการออกข้อสอบ
but it's not the biggest danger. The most dangerous thing for a newcomer is to underestimate the dangers of life at sea.
The most advanced nautical charts come with a supplementary chart, which has different colored lines marked on it to indicate distances.
Hello, traveler. Are you here to learn about marine meteorology? And most importantly, if you spot a small white vortex emerging from the clouds, you should immediately notify the crew to steer clear of what's ahead.
เมื่อเราเรียนรู้ เสร็จแล้วเปโตจะทำการทดสอบเรา เราต้องตอบให้ได้ สอง ใน สาม ข้อขึ้นไป คำตอบแรกคือความประมาทต่อภัยอันตราย คำตอบที่สองคือเพื่อระบุระยะทาง คำตอบสุดท้ายคือ ลมทะเลจะพัดไปในทิศตรงข้ามด้วยความเร็วสูง แล้วก็มีเกลียวสีขาววนในเมฆ เมื่อตอบ ถูก สองในสาม
You got them all correct.
ข้อขึ้นไป เรื่องจะพามาต่อที่
They weren't the most difficult questions, but they
การไปเรียนถ่าย ภาพซึ่งคน สอนเนี่ยไม่สะดวกมา
So, who will it be?
เราก็เลยจะมาเป็นอาจารย์สอนแทน จากนั้นเราต้องหานางแบบหนึ่งคน ซึ่งไม่ว่าเราจะเลือกใครแต่ละคนจะไม่ว่างไม่สะดวกใจ และสุดท้ายเกมจะวนให้เราเลือกเปโตเท่านั้น แล้ว เปโตเนี่ยจะ
It depends on the place you have in mind.
เกรงมากเลยเวลาโพสท่าเราเลยเสนอให้ไปที่อื่น ซึ่งเราต้องเลือกใกล้ๆหวังชูอินเท่านั้น ถ้าเลือกอีกสอง choice เกมจะจบทันที ต รงนี้เราจะรู้ประวัติเปโตเพิ่มขึ้น
I changed my mind. So,
ซึ่งชีวิตน่าสงสาร
do I need to strike a pose?
มากเลย แล้วเปโตก็จะพร้อมให้โพสท่า อ่า เริ่มจากเราให้เปโตโพสท่ายั่วๆเราจะได้ตอนจบแบบที่หนึ่งเรียบร้อย
What? The nerve!
แล้ว
What do you think this is?
ตอนจบแบบที่สอง เราสามารถเลือกท่า โพสตามสบายหรือท่าโพสทรง
All right.
พลังได้เหมือนกันเลย
How about this?
แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ถ่ายภาพเปโตแล้วก็ได้ตอนจบในแบบที่สอง ก็คือจะถูกยึดรูปไป ตอนจบแบบที่สามเนี่ยสามารถเข้าถึงได้สองวิธี วิธีแรกเนี่ย
Okay. On longer voyage.
คือเมื่อเรื่อง ดำเนินมาถึงการที่เบโตทดสอบเรา
So my question.
ให้เราตอบให้ผิดทั้งหมดหรือถูกแค่ข้อเดียวเท่านั้น
Okay. Those are all my. Congratulations, you.
Standard specimen.
จากนั้นเปโตจะพาเราไปที่
Our fishermen need to wait for the right moment to catch it.
ท่าเรือหลีเย่แทน แล้วจะเริ่มการเจรจาซื้อขาย ของเถื่อนกัน
You know the rules.
Always be welcome in the.
แล้วพอเราถามว่าสิ่งที่เปโตซื้อขายจริงๆคืออะไรกันแน่ ก็จะไม่ได้รับคำตอบนี้แต่จะได้ตอนจบพร้อมกับความสำเร็จแทน ตอนจบแบบที่สามนี้ยังเข้าถึงได้อีกหนึ่งวิธี นั่นก็คือการที่เราย้อนกลับไปตอนที่เปิดโตให้เราเลือกว่าอยู่ทีมโล่หรือทีมหอก คราวที่เราเลือกทีมโล่ไป ครั้งนี้ให้เราเลือกทีมหอก แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะได้ทำการท้าทายในการขับเรือลำเล็กเนี่ย ซึ่งถ้าเราทำได้ทันเวลา เพโตก็จะพาเรามาที่ท่าเรือหลีเย่แล้วเริ่มการเจรจาซื้อขายของเถื่อนอีกรอบ ตอนจบแบบที่สี่เนี่ยย้อนกลับมาแต่ตอนแรกเริ่มเลย ครั้งนี้ให้เราบอกว่าต้องขอบคุณทุกคนที่พาไปส่งที่อินาซุมะ จากนั้นเปโตเนี่ยจะเอาแผนที่แผนที่หนึ่งให้เราดูแล้วถามว่าแผนที่นี้คือที่ไหน
Where do you think it is?
อ่ะเราเลือก Guili Plain ก่อน
Guili Plains.
เราจะเจอกับกองโจรล่าสมบัติที่มาพร้อมกับคำกลอนปริศนาของสมบัติ
Long forsaken, and lay beneath red leaves whose branches cast a crooked shade. The dusk sun shone upon the sea as I awakened, but Guyun stood twixt weary eyes and the sight of home they crave.
เราก็ตามหาจุดที่ฝังสมบัติในคำใบ้ให้เจอ ตอนจบแบบที่ ห้า เราก็เลือกเป็นหมู่บ้านควินส์แทน
Village.